ตอนนี้เนี่ย Q House เนี่ยมีมูลค่าหลักทรัพย์ หรือเรียกว่า Market Cap เนาะในราคาตลาดเนี่ยเท่าไหร่ครับเบิร์ต
สองหมื่นสามพันล้าน
อ่าแล้วมูลค่าหุ้น Home Pro ที่เขาถือไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นแปดอ๋อ
อ่าเห็นยัง <coughs> นี่แหละคือวิธีการใช้ P B V แบบแบบ <coughs> แบบเร็วๆ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Q House เองเนี่ย เอ่อแนวนี้เขาเรียกว่าแนว asset play นะครับก็คือถือทรัพย์สินไว้มากๆนะครับ
อืม
ก่อนที่เราจะไปคำนวณไอ้เรื่องของ P B V เนี่ยนะเรามาดูทรัพย์สินแฝงก่อนก็คือว่าทรัพย์สินเนี่ยที่ Q House ถือ Home Pro อยู่เนี่ยมีมูลค่าทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน ล้าน
อืม อันนี้
แต่
อันนี้ถ้าใครอยากไปดูแล้วยังไม่ได้ดูนะ มีคลิปหนึ่ง episode หนึ่งนะฮะ ตอนต้นๆเลย episode ห้าหกหรือไงเนี่ย แถวๆนี้
อืม
ก็มี episode ชื่อว่าหุ้นหกประเภทตามสไตล์ปีเตอร์ลินช์นะครับ ซึ่ง
ครับ
พี่ภาคก็มาอธิบายว่ามันมีหุ้นประเภทต่างๆ หุ้นโตเร็ว หุ้นอิ่มตัว หุ้น อ่า แข็งแกร่ง หุ้น asset play แบบนี้ หุ้นวัฏจักร อะไรแบบนี้ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย วิธีการลงทุนหุ้นแต่ละแบบเนี่ย ก็จะต้องคิดแตกต่างกัน อ่า นี่ก็จัดอยู่ในหมวด asset play นะครับ ซึ่ง
ใช่
ซึ่งทีนี้นิดนึงก็คือ market cap เนี่ย เผื่อ เผื่อใครยังใหม่มากนะ สองหมื่นสามพัน ล้านตรงเนี้ย มัน มันเป็นสิ่งที่ตลาดเนี่ย เขาให้มูลค่าอยู่ตรงนี้ ก็คือเป็นจำนวนหุ้นคูณกับราคาปัจจุบัน ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ซึ่งมันตลาดเนี่ยเขาให้มูลค่า market cap ของ
Q House
อ่า Q House เนี่ย สองหมื่นสามพัน ล้าน นี่คือตลาดเขาให้มูลค่า
ใช่ ใช่
แต่ที่ Q House เขาถือ Home Pro อยู่เนี่ย แค่ Home Pro อย่างเดียวเนี่ย มันมีมูลค่า สามหมื่นแปดพัน ล้านเข้าไปแล้ว นี่ยังไม่ได้รวมอะไรของ Q House เลยนะ ถูกไหม
ใช่เท่ากับว่าวันนี้เนี่ย <coughs> ซื้อ Q House ด้วยราคา สองหมื่นสามพัน ล้าน
อ่า
สิ่งที่คุณจะได้ก็คือได้หุ้น Home Pro สามหมื่นแปดพัน ล้าน
แล้วก็บวก Q House เข้าไปอีก
แล้วก็บวก Q House ซึ่งสิ่งที่ Q House มีทั้งหมดเนี่ยฟรี
อ่า <laughs> เออ
เออฟรีฟรีเลยใช้คำนี้เลยฟรีครับ
อืม อ้าวถ้า
คำถาม
ถ้า เออ อ่ะ คำถามก่อน คือ
คำถามทำไมเหตุการณ์แบบนี้ถึงสามารถถึงเกิดขึ้นได้
เออ ที่ผมจะถามว่า แล้วอย่างนี้เห็นอย่างนี้มันก็ต้อง ก็น่าซัดเลยไหม
มันก็ใส่ใช่ไหมอ่า <coughs> คำถามต่อมาก็คืออย่างนี้สมมุติว่า
เออ
Q House เนี่ยถือ Home Pro อยู่มูลค่า สามหมื่นแปดพัน ล้าน
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ารายได้เนี่ยที่ได้เข้ามาใน Q House เนี่ยก็เป็นรายได้ที่มาจาก Home Pro นั่นแหละถูกไหมส่วนหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่
อ่าพี่ถามต่อนะ <coughs> การที่เราเนี่ยจะซื้อ Q House ด้วยราคา สองหมื่นสามพัน เพื่อให้ได้ทรัพย์สิน สามหมื่นแปดพัน ของ Home Pro เนี่ยนะครับ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าเราเนี่ยคาดหวังว่า โทษโทษโทษ
ครับ
คาดหวังว่าวันหนึ่งอ่ะ Q House อ่ะจะขายหุ้น Home Pro ออกไป
อ่า
เราก็จะรวยเละถูกไหม
อืม
แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ performance หรือว่าประสิทธิภาพในการทำกำไรอ่ะของตัว Q House เองอ่ะเป็นยังไง
เออเมื่อกี้เห็นละ รายได้ร่วงลงทุกปี
แล้วถ้านี่คือกำไรใช่ไหมครับรายได้ร่วงลงทุกปียังไม่พอ
อืม
กำไรที่เห็นเนี่ย คำถามเป็นกำไรของ Q House จริงๆที่เขาทำผลประกอบการจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นกำไรที่ได้มาจาก Home Pro ครับ
อ๋อนั่นสินะ อ่ะเออนี่เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับไปเมื่อกี้นิดนึงได้ไหม
แล้วถ้า ได้เลย
คือเมื่อกี้เราเห็นกันชัดๆนะว่ารายได้มันลดลงฮวบฮาบเลยนะทุกปีแต่เออพอผมมาดูกำไรตรงนี้ผมก็ตอนแรกผมก็งงว่า
นี่
ทำไมมันมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ เพราะว่ามัน
อืม
มันมีรายได้จาก คือ
Home Pro ด้วย
เอ๊ะ
ถูกแล้วมันมีรายได้จาก Home Pro ด้วย
เออก็ มีรายได้รายได้จากโฮมโปรด้วย
ใช่
แต่มันก็ยังลดลงนะ รวมเข้าไปแล้วรายได้อะ
<coughs> ก็แสดงว่าอันนี้ <coughs> มันต้องเจาะไปดูข้างในเขาเรียกว่าดูไส้ในกันเบิร์ต <coughs> ว่าในรายได้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นรายได้อะของธุรกิจหลักเท่าไหร่แล้วมันเป็นรายได้อื่นๆเท่าไหร่ไง
อ๋อโอเค
มันต้องเข้าไปดูไส้ในไง คือการที่เราเห็นว่ารายได้เขาลดเยอะเนี่ยอาจจะขอย้ำว่าอาจจะนะต้องดูไส้ในเองนะ <coughs> อาจจะเกิดขึ้นจากที่รายได้จากธุรกิจหลักเนี่ยมันลดลงหนักมากก็ได้นะเบิร์ต เพราะเราก็เห็นแล้วว่ารายได้ของ
เออ
Home Pro เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปี
อืม
ถูกปะแสดงว่าไอ้ตัวที่ลดเนี่ยมันต้องเป็นลดจากรายได้จากธุรกิจหลักสิถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
ถ้าเราเข้าไปดูงบกำไรขาดทุนเนี่ย เนี่ยรายได้จากการขายและให้บริการเนี่ยนะครับก็จะอยู่บรรทัดนี้
อืม
อ่า เดี๋ยวนะ จริงๆรายได้จาก Home Pro จะเป็นตัวนี้ครับ
อ๋อ
ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนตามวิธีที่ส่วนได้เสีย นี่ครับ
เออ ก็คือส่วนแบ่งกำไรจาก
กำไรแล้ว
บริษัทที่ ถือหุ้นอยู่
ใช่คือเขา Home Pro ไม่ใช่หุ้นไม่ใช่บริษัทลูกดังนั้นเวลา contribute มาเนี่ยเขาจะ contribute มาแต่กำไร
อืม
ไม่ได้เอายอดขายของ Home Pro มาด้วย นี่ออกไหมมันก็ยิ่งเลยตัวเลขมันยิ่งเล็ก ขนาดของตัวเลขมันเล็กเฉยๆ แต่เนี่ยคือกำไรล้วนๆ
เออ
เบิร์ดดูดีๆนะ กำไรมาจาก Home Pro เนี่ยเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยสามสิบ ล้าน
อ่า แล้วกำไรสุทธิเนี่ยของเขาว่าเท่าไหร่ครับ
<laughs> ห้าร้อยสิบเอ็ดล้าน
อ่า <coughs> แสดงว่ารายได้จากธุรกิจหลักเขาเนี่ยเกือบเกือบ สองพัน ล้านเนี่ย เจเนเรตกำไรให้ หลักสิบล้านถูกไหม
โอ้โหโคตรต่ำอ่ะ
อ่า เห็นไหม ดังนั้นเนี่ย การที่เราต้องเข้าเจาะเข้าไปดูไส้ในเนี่ยสำคัญมากๆ การที่เราดูแต่ด้านนอกเนี่ยก็เราจะแบบ เราจะขนาดเรารู้สึกแล้วนะว่าเฮ้ยกำไรมันลดลงไปเยอะมากเลย นี่เรารู้สึกแล้ววูบแรกใช่ไหมครับ
อืม
แต่พอเราเจาะเข้าไปก็จะเห็นเลยว่าไอ้กำไรที่เราเห็นเนี่ยมันแทบจะมาจากโฮมโปรล้วนๆเลย
อืม
แล้วถ้าทำไมนักลงทุนเนี่ยถึงให้ราคาของ Q House ต่ำมาก เหตุผลก็เป็นเพราะว่า คำถามคือมันมีโอกาสไหมที่ Q House เนี่ยเขาจะขาดทุน
มีโอกาสไหมผมว่ามีปีนี้แหละ
มี ใช่ถูกต้อง แล้วถ้าเขาขาดทุนเนี่ย
เออ
พอเขาขาดทุนเนี่ย ไอ้การขาดทุนเนี่ยมันก็จะไปลดส่วนทุนของตัวเองถูกต้องไหม มันก็จะไปลดคุณค่าของ
อ่า
Home Pro ถูกต้องไหม
ใช่ก็คือเอาเงินจากเก๊ะออกไปใช้เพราะขาดทุน
ใช่ถูกต้อง
อืม
ก็เป็นส่วนหนึ่งดังนั้นเนี่ยการลงทุนนะครับโดยเน้นเขาเรียกว่าลงทุนแบบ asset play หรือลงทุนในในธุรกิจที่มีทรัพย์สินมากกว่าราคาหุ้นณตอนนั้นนั้น
อืม
จะต้องอ่านเกมให้ขาดมากๆว่า หุ้นตัวนี้ เขาจะยังรอดอยู่ใช่ไหมเขาจะกลับมาได้ใช่ไหมและเขาอะจะสะท้อนสามารถสะท้อนมูลค่าหุ้นที่ของ
อืม
Home Pro อะออกมาได้เมื่อไหร่
อืม
ครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ
ผมผมขอถามเพิ่มนิดนึงครับคือ
ได้ครับ
เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่ถือหุ้นบริษัทอื่นอยู่
อืม
รายได้ อ่าไม่ใช่รายได้มันก็จะโชว์ในงบเนี่ยเป็นกำไร ตรงส่วนนั้นเลยไอ้กำไรส่วนได้ส่วนเสียอะไรจะเกี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ๆ
อันนี้เป็นกรณีถือหุ้นแต่ถ้าเป็นบริษัทลูกมันจะอยู่ในรายได้อื่นๆเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค โอเคอ่ะเห็นภาพ
<coughs> อ่ะครับก็ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องต้องกังวลเนาะก็คือต้องกังวลว่าไอ้ตัวธุรกิจหลักนี่แหละจะเป็นตัวลด คุณค่าของมูลค่าหุ้นของ Home Pro ที่เขาถือไว้เอง นะครับ แล้วถ้าเขาขาดทุนไปเรื่อยๆสมมุติเฉยๆนะ
อืม
ขาดทุนต่อเนื่องสักปีสองปีสามปีอะไรเงี้ยนะครับแน่นอนว่าเอ่อ คุณค่าของ Home Pro เนี่ยจะถูกลดทอนลงไปเรื่อย
อืม
ๆอืมนะครับประมาณนี้
นี่ขอขอถามนิดนึงโทษที อยากถามกลับไปตอนที่แล้วนิดนึงอ่ะ
ได้
เอ พี อี เนี่ย
ครับ
อ่าที่พี่บอกว่าเวลาเราเอากำไรมาคิดเนี่ยต้องหัก รายได้อื่นๆออกไป
ใช่
ทีนี้ยกตัวอย่างอย่างสมมุติว่า นึกถึง ซี พี โอ อย่างเงี้ยที่เขาถือแมคโครอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วรายได้ผมเข้าใจว่ามันมันน่าจะมาสม่ำเสมอ มันมันจะไม่เหมือนกับ แบบรายได้ที่มาจากการขายกิจการขายโรงพยาบาลออกไปเหมือน บำรุงราษฎร์อะไรแบบนี้ อย่างอย่างนี้นี่เรา เราไม่ต้องเอามารวมเหรอมัน ความรู้สึกมันเหมือนมันก็รวมได้ปะหรือว่าแล้วแต่มุมมอง
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ <coughs> คือ ใช่มันแล้วแต่มุมมอง คือพี่บอกแบบนี้ <coughs> จะบอกไงดี จริง ๆ แล้วนะ อย่างที่อธิบายไปนะว่า <coughs> รายได้อื่น ๆ เนี่ย <coughs> ถ้าเรา เอ่อ ถ้าเราเขาเรียกไง ถ้าเรายังไม่เก่งไม่คล่องมากพอเนี่ย เราก็ตัดทิ้งทั้งก้อน
อืม อืม
แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ละ เราต้องต้อง exactly เราต้องแม่นยำเราก็ต้องมาดูทีละรายการ ว่าไอ้รายการที่เกิดขึ้นแต่ละบรรทัดเนี่ย มันเกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอหรือเปล่า
อ่าหัวใจคือว่ามันเกิดขึ้นสม่ำเสมอหรือเปล่า
ใช่ หัวใจอยู่ตรงนั้น
นั่นคือประเด็นใช่ไหมอืม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถ้ามันเกิดขึ้นสม่ำเสมอเนี่ยก็ <coughs> โอเคแหละแล้วก็เราก็ตีเข้ามาเป็นเป็นรายได้ของปีนั้นๆได้ครับเบิร์ต
อืม
อืม
อันอันนั้นอันนี้พูดถึงการคิดแบบ พี อี นะแต่ว่าไอ้ตรงนี้คนละเรื่องกันคือไอ้ Q House กรณีเมื่อกี้คือว่า จาก Home Pro มันก็มาสม่ำเสมอแหละแต่ว่าตัว Q House เองอ่ะ มัน มันดู เหมือนจะขาดทุนเอา
ใช่
แล้วแล้วมันก็จะไปกินส่วนทุนก็คือทำให้ ปีต่อไปเนี่ยทรัพย์สินก็ น้อยลงอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันขาดทุนจริงอืม
ใช่ ใช่ ถูกต้อง Equity ตรงทุนตรงนี้จะลดลง
งั้นไอ้ อ่าดังนั้นไอ้ราคาที่เราประเมินไว้ พี บี วี เนี่ย
อืม
สมมุติเราคิดว่านี่ไงตอนนี้เราซื้อถูก แต่ความเป็นจริงสิ้นปีเราอาจจะกลายเป็นซื้อแพงเพราะทรัพย์สินมันหายไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ๆใช่ใช่ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อืม
อ่ะโอเคนะครับ <coughs> อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของ asset play เนี่ย <coughs> ก็จะดูเรื่องของเอ่อ price to book value นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะที่ price to book value จริง ๆ กันแล้วนะจะแบบเข้าสู่คำนวณกันแล้วนะครับ
อืม
หุ้นตัวอย่างเนี่ย พี่ดันไม่ได้เอา Q House เป็นตัวอย่างนะ พี่จะเอาหุ้นตัวนี้ที่ที่เบิร์ดเคยถืออ่า
อืม เออ
อ่า เราต้องใช้ตัวอย่างจริงอ่า
มาลิน <laughs> เออ
ตัวอย่างจริงอ่า <coughs> โอเคนะครับ ก็ ตอนนี้ ลินเนี่ยเป็นหุ้นอสังหาตัวหนึ่งนะครับผลิตบ้านขายนะครับ เนี่ยทีนี้วิธีการดูเนี่ย เราดูจากเว็บเซ็ตใช่ไหมครับ ข้อมูลที่เราจะเอามาคือเราจะเอาราคาล่าสุดมา กับตัว
อ่า
price to book ล่าสุดมาเลย ข้อดีของการใช้
อืม
price to book นะเบิร์ต คือการไม่ต้องประเมินกำไรในอนาคต
อืม
อ่ามันก็เลยใช้ง่ายนึกออกไหม เพราะอะไรเพราะว่า
อืมอืม
equity มันมันเคลื่อนไหวน้อยมากนึกออกใช่ไหมครับเราสามารถดูตัวเลขปัจจุบันได้เลย
แต่ผมจากที่ฟังเมื่อกี้จริงๆจริงๆจะประเมินสักหน่อยก็ได้ใช่ไหมว่าแบบสมมุติว่ามัน กำไรหรือขาดทุนแล้วมันจะเข้าไปอยู่ในส่วนทุนเพิ่มหรือลดแค่ไหน
ใช่ใช่
แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะเปลี่ยนช้าอยู่ดี
ใช่เปลี่ยนช้าอยู่ดีถูกต้องมันแล้วมันก็จะคำนวณยากนิดนึงก็เลยดังนั้นก็เอาไม่เป็นไรก็เอาเอาใช้ตัวนี้แหละใช้ตัวปัจจุบันได้เลยครับเบิร์ต
ครับครับอืม
เขาเรียกว่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็น indicator ที่ที่ค่อนข้างหยาบอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราเราคงไม่สามารถทำให้มันแบบว่าแม่นยำขึ้นได้มากมากขึ้นสักเท่าไหร่หรอก
อ๋อ โอเค
อืมอ่ะโอเค นะครับสิ่งที่เราจะเอาก็คือเราจะเอาราคาล่าสุดนะกับ พี บี ล่าสุดนะครับก็คือสี่บาทสี่สิบสี่สตางค์กับหกสิบ
อืม
ศูนย์จุดหก เท่าโอ้โห ศูนย์จุดหก เท่าเบิร์ด
อืม
อ่ะ
ถูก
พี บี ล่าสุดนี่สุอ๋อตรงนี้ ศูนย์จุดหก เท่าใช่ไหมครับ
อืม
ราคาล่าสุดคือสี่บาทสี่สิบสี่สตางค์นะครับ <coughs> จากนั้นเราจะไปเปิดที่จิตตะ ดอท คอม นะครับก็ละลินนะ จากนั้นเราก็จะไปดูที่เอ่อ fact sheet นะครับ ซึ่งเราก็จะมีการเอ่อ add ตัวตัว พี บี วี กับราคาเช่นกันนะที่เราจะเอานะครับ นี่ price to book value นะครับแล้วก็ก๊อปเลยก๊อปเลยง่ายนะครับ
อืม อืม
ของง่ายๆเลยเราชอบนะครับ
<chuckles>
<laughs> อ่ะง่ายแล้วแล้วก็ราคาราคาด้วยราคานะครับ ราคา <coughs> โอเคได้แล้วนะครับ
พี่พี่ซูมซูมเยอะๆเลยฮะรบกวน
ทีนี้ พี่ลืมพี่ลืมอีกแล้วพี่ลืมอีกแล้ว
<chuckles> อ่า
เดี๋ยวนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ไหวไหม
เออดีเลยครับ ขอบคุณมาก
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยอดแล้วก็จะได้ซูมได้อีก นี่ <coughs> โอเคชัดขึ้นเนาะ โอเค
ครับ
ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะหาค่าเฉลี่ยนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับเบอร์เหมือน พี อี นะคือเราก๊อปไปอีกบรรทัดหนึ่งก่อนแล้วเราก็ตัดสูงสุดต่ำสุดทิ้งนะครับ โอ้โหนี่ศูนย์จุดทั้งนั้นเลยนะเบิร์ต
อืม อืม
เราตัด ศูนย์จุดเก้า ทิ้งนะครับ แล้วก็ตัดศูนย์
คือถูกกว่าเจ้าถูกกว่าเจ้าของตลอดเวลา
ตลอดเวลาถูกต้องนะครับคุ้มโคตรโคตร
อ่า
อ่ะเราตัด
ถ้าถ้าใครไม่รู้ว่าตัดสูงสุดต่ำสุดทำไมดู ตอน พี อี เมื่อวานนะฮะก็คือเอาคร่าวๆก็คือว่าตัดให้ค่าเฉลี่ยมันไม่เหวี่ยงเกินไปเป็นเรื่องสถิติ
ใช่ถูกต้องนะครับ <coughs> แล้วเราค่อยหาค่าเฉลี่ยนะครับ อ่ะค่าเฉลี่ยออกมาแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เท่า อ่านี่คือ
อืม
พี บี วี นะ ทีนี้แน่นอนว่าเราต้องลงทุนที่มี มอส มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปใช่ไหม เราก็เอา พี บี วี เนี้ยไม่ต้องไปคูณราคาแล้วนะเอาคูณ ศูนย์จุดเจ็ด เลยนี่เอาคูณ ศูนย์จุดเจ็ด เลยนะครับก็จะกลายเป็นว่า
อืม
<coughs> ได้ พี บี วี มาที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่า
อ่าฮะศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่า
ครับ
เบิร์ดดูซิว่าเนี่ยย้อนหลังไว้เนี่ยนะครับ มีช่วงไหนบ้างที่มี พี บี วี ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่าบ้างครับ
ไม่มีเลย แต่เดี๋ยวเผื่อคนตามไม่ทัน คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง มาจากไหน มาจากว่าดูค่าเฉลี่ย
อืม
พี บี วี สิบ ปีที่ผ่านมาแล้ว เฉลี่ยแล้วได้ศูนย์จุดเจ็ดสอง
ใช่
นะฮะ นี่คือเฉลี่ย สิบ ปีที่ผ่านมา ทีนี้การเป็น วี ไอ เนี่ย คือเราอยากซื้อที่ส่วนลด
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ margin of safety สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพี่ประภาสก็เลยเอา ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ไอ้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เข้าไปก็ได้ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง อ่า ทีนี้พี่ประภาสก็ถามว่าดูซิมันเคยได้ราคานี้หรือเปล่า
ใช่
อ๋อ มันเคยนี่หว่า นั่นไง ปีสองพันสิบเอ็ด
อ่า มันเคยนะ มันเคย เบิร์ด มันเคย
เออ
อ่า มันเคยคืออยู่ปีนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ปีนี้ ปีนี้ อ่า เราไฮไลท์ไว้เลย ปีนี้ <coughs> วิธีการนะครับ เราต้องทำบททดสอบ เขาเรียกว่า back test หรือว่าทดสอบย้อนหลังนะครับ แล้วก็เอาราคามาเลยว่า ถ้าเราซื้อที่ราคา สองบาทยี่สิบสาม ตังค์ เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โอ้โห
โอ้
ถือว่าถึงตอนนี้ สี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์นะครับ
เออ
อ่า อันนี้คือ เคเกอร์ เนาะ อันนี้เราทวนกันไปแล้วนะว่ามันคือ เอ่อ ผลตอบแทนต่อปีเฉลี่ย เฉลี่ยแบบทบต้นนะครับ
Compound Annual Growth Rate
ใช่ ถูกต้องนะครับ <coughs> นะครับ ซึ่งสูตรอันนี้ก็เดี๋ยวเราแจกไฟล์นี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถนำไฟล์นี้ไปใช้ได้เลย <coughs> ส่วนอันหลังเนี่ยเป็น total return นะครับ total return นะครับ ก็คิดแบบธรรมดา <coughs> อ่า มาดูกันเบิร์ต เห็นไหมว่านี่ขนาดเป็นหุ้นอสังหานะครับ
อืม
<coughs> แต่ถ้าเราสามารถซื้อที่มอสที่มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เราจะได้ผลตอบแทนเนี่ย รวมนะ ผลตอบแทนทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ยังไม่ได้รวมเงินปันผลนะ
ว่าเล่น โดยที่ยังไม่รวมเงินปันผล
ใช่ เงินปันผลปีนึง ห้า หก หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บวกเข้าไปอีกต่อปีเนี่ย สิบ ปีก็น่าจะมีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ
อืม
อ่า <coughs> ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย คือเรา อันนี้เราเอา เราเอาราคามาคิดเพียวๆไง ยังเลยยังไม่ได้รวมปันผลเข้าไปนะครับ <coughs> เอา
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อใครนึกไม่ออกอีกก็คือสมมติลงล้านหนึ่งก็ได้เก้าล้านเก้าแสน
เออ ถูก
กำไรอ่าโอเค
กำไรนะ นี่คือนับเฉพาะกำไรด้วยนะ
อืมครับ
คิดต่อปีนะครับ อยู่ที่ผลตอบแทนเกือบเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
อืม
อ่า ก็แสดงให้เห็นว่า <coughs> การใช้ พี บี วี มาคำนวณเนี่ย จริงๆอ่ะใช้ได้เหมือนกันนะ อ่า
ครับ
แต่มันก็จะเหมือนกับว่า conservative กว่า พี อี นิดนึง สังเกตว่าเนี่ยตลอด
อืม
สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่เลย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเบิร์ต ถ้าเบิร์ตซื้อช่วงนี้เนี่ย สามบาทห้า นี่เอาถูกๆเลย ตอน หกสิบหก สตางค์ เอ้ย ตอน ศูนย์จุดหกหก เท่านะ
ครับ
สามบาทสิบสอง ตังค์ ถือมาถึงตอนนี้นะครับ ผลตอบแทนอ่ะ ก็น่าจะต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ใช่
อืม นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ว่าถ้าเราซื้อเนี่ยในจังหวะที่แพงที่สุดนะครับ อย่างในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
อืม
ราคาอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับ
อืม
ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับ ถือมาถึงตอนนี้นะครับ ก็น่าจะ รู้เรื่องนะครับ
อืม
น่าจะรู้เรื่องเลยแหละนะครับ อ่า แล้วก็ลากมาดึงกลับมา ต้องเป็นปี นะ ผลตอบแทนนะครับ ลบเจ็ดต่อ ลบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ
อืม
มาดูก่อนว่า ผลตอบแทนรวมจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ ลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอดีเลย อ่า <coughs> นะครับ การซื้อ นะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะบอกคืออะไรครับ การที่เราเนี่ยครับใช้ พี บี วี นะครับ ซื้อ ที่ พี บี วี เนี่ยต่ำกว่าหนึ่งเท่า แปลว่าเราซื้อถูกกับเจ้าของ
อืม
ไม่ได้แปลว่ามันถูกจริงๆนะครับ
อืม มันแปลแค่เหมือนที่พี่เคยพูดว่ามันแปลแค่ว่าถูกกับเจ้าของแค่นั้นเลย
อืม มันแปลแค่นั้นเลย <laughs> ถูกต้อง
<laughs> เออแต่มันไม่ได้มันไม่ได้แปลว่า
มันไม่ มันไม่ได้แปลมากกว่านั้นเลย
เออไม่ได้แปลอะไรมากกว่านั้นเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้แปลว่า มันจะ ขึ้นไปหรือมันจะลงไปต่อ
ใช่ ถูกต้อง ไม่ได้แปลอะไรเลยครับ
อืม
แปลแค่นั้นเลยจริงๆนะครับ ก็ <coughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับว่าในการใช้ เอ่อ price to book value ในการ เอ่อ หามูลค่าเหมาะสมเนี่ย วิธีการเนี่ยเราก็จะดูตัว price to book เป็นหลักนะครับ เราจะไม่ค่อยเอามาคูณราคากลับเข้าไปนะครับ เหมือนตอนที่เราอ่ะพูดในตอน พี อี ไปแล้วนะครับว่า เราจะดูแค่ช่วง ช่วง เอ่อ ช่วงราคาหยาบๆมากกว่านะครับ เราไม่ค่อยสนใจราคากันหรอกนะครับ เราสนใจความถูกแพงของมันมากกว่า ดังนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยไม่ยึดติดกับราคานะครับเบิร์ต มันก็จะทำให้เราเนี่ยลืมราคาไป แล้วเราก็จะไม่ยึดติดกับราคาในอนาคตด้วย ในวันที่ราคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปตามผลประกอบการนึกออกไหม
อืมอืม
อ่านะครับ แต่การที่เรายึดติดว่าฉันเคยซื้อที่ราคาเนี้ยสิบบาทสมมตินะ สมมติหุ้นตัวอื่นนะสิบบาท วันนี้ขึ้นมายี่สิบบาทเนี่ยแต่ พี อี ถูกมากเลยอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไม่ไม่กล้าซื้ออะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ว่าเอ่อให้เราเนี่ยยึดติดกับความถูกแพงนะ
อืม
อย่าไปยึดติดกับราคาเด็ดขาดครับ นะครับ ก็วันนี้จริงๆแล้วตัวอย่าง
อืมพอฟังนี้ผมผมคิดว่า ผมคิดว่า ตัวพี่ประภาสเนี่ยเหมือนกับว่ามองราคาว่ามันเป็นแค่ Data หนึ่งที่เอามา Input ใน ใน Excel
ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้จำมันเลยแค่ก๊อปมาปั๊บใส่ปุ๊บแล้วก็
ใช่
<laughs> เออแต่ว่าพี่ประภาสก็จะดูไอ การประเมินออกมาแล้วว่ามัน พี อี เท่าไหร่ พี บี วี เท่าไหร่อะไรแบบนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่บอกครับ จริงๆแล้วผมคุยกับเบิร์ต <coughs> หลังไมค์กันค่อนข้างเยอะ เอ่อ ถ้าเบิร์ตถามราคาเนี่ย ผมก็จะจำราคาหุ้นไม่ได้แทบ แทบทุกตัว
<chuckles> เออ
แทบทุกตัวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ว่าแล้วเวลาซื้อเนี่ย
อืม
ด้วยความที่เราไม่ไม่เกี่ยงราคาด้วย ความหมายก็คือในเมื่อความถูกแพงของ พี อี มันได้แล้วอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ซื้อเลยประมาณนี้ครับ ก็ไม่ค่อยเกี่ยงราคา ดังนั้นตอนซื้อไปก็เออจำไม่ได้เหมือนกันน่ะจำได้แค่ว่าเคาะขวาแค่นั้นเอง
<chuckles> เออ
นะครับ ก็ก็ประมาณนี้ครับ ก็ <coughs> ฝากไว้นะครับสำหรับว่าวิธีที่สองนะครับ ก็คือตัว price to book value นะครับ ก็วิธีใช้ก็ใช้แบบนี้เป็นหลักครับ อืม
อืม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 
โอเคครับเบิร์ดมีอะไรสงสัยถามเพิ่มเติมไหมครับ
แล้วอย่างนี้ อย่างนี้หลักคิด ในการประเมินคุณภาพ
อืม
คือก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมว่า
แน่นอน
มันก็ต้องเติบโตสม่ำเสมอหรือว่า ไม่ไม่แย่ลงไม่ถูก disrupt ไม่ถูก
ใช่
อ่าวิกฤต จนกลับมาไม่ได้อะไรแบบนี้พวกนั้นก็ยังต้องประเมินแบบนั้นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเบิร์ต <coughs> เรื่องเรื่องหลุมพรางนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมอะครบทุกประการ นั่นคือเหตุผลที่เราเนี่ยเอาคลิปเรื่องของหลุมพรางเนี้ยไว้ก่อนการประเมินมูลค่าหุ้นเอ่อเอ่อทั้งสี่แบบครับเบิร์ต
อืม อ่า
ครับถ้าเรามายึดติดกับด้านราคาเพียงอย่างเดียวเนี่ย
โอเค
<coughs> ละเลยประเมินด้านคุณภาพเนี่ยครับ ก็มีโอกาสที่เราจะติดหลุมพรางนั้น แล้วก็มีโอกาสขาดทุนได้ ครับเบิร์ต
อืมคือจริงๆต้องทำเรื่องพวกนั้นก่อนด้วยซ้ำใช่ไหมครับประเมินคุณภาพก่อนที่จะมาถึงตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ถูกต้องเบิร์ตอันนี้คือเหตุผลที่เราเนี่ยเอาเรื่องการประเมินมูลค่าหุ้น มาสอนไว้ในช่วงท้ายที่สุดเนี่ยเหตุผลก็เป็นเพราะแบบนั้น เราอยากจะเน้นในเรื่องของการประเมินเชิงคุณภาพมากกว่าครับเบิร์ตซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
เออ
อืม
ผมผมผมเดาว่า คนใหม่ๆอ่ะ ที่ติดตามอ่ะผมว่า อาจจะมีคนข้ามกันนะไอ้พวก เรื่องการประเมินคุณภาพอ่ะเพราะอาจจะรู้สึกว่ามันไกล
ใช่ จริง
มันแบบไปวิเคราะห์ธุรกิจไปวิเคราะห์การแข่งขันมันมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเอง
อืมมันยาก
โดยตรงนะ ไม่ไม่เท่ากับการแบบซื้อที่ราคาเท่าไหร่แต่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วมัน
อืม
มันเกี่ยวกับเราเต็มๆเลย
ใช่ใช่เหมือนตอนที่เราคุยเรื่องหลุมพรางอะว่าคือคุณภาพเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนราคา
อ่าถ้าเรา
คือถ้าเราจู่ๆเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าคุณภาพคือเหตุ
อืม
คุณภาพคือเหตุราคาคือผล ถ้าวันนี้เราโยนเหตุทิ้งไปแล้วเราก็มาดูแต่ผลอย่างเดียวเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ผลที่ลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไร ถ้าเราไม่สนใจเหตุนึกออกไหม เราเห็นราคาวันนี้อ้าวเฮ้ยมันถูกว่ะเออถูกเนี่ยเคยได้ยินคำนี้ไหมเบิร์ตถูกก็ยังมีถูกกว่า
เออ เออเออ
เออมันเกิดขึ้นเสมอในตลาดหุ้นนะครับ
กำไรกำไรน้อยแล้วก็ยังมีกำไรน้อยกว่ากำไรน้อยกว่าแล้วก็ยังมีขาดทุน
ใช่ ใช่เหมือนที่เบิร์ต
เออ
<chuckles> เหมือนที่เบิร์ตเคย เคยมีติดกับดักอย่างหนึ่งก็คือ พี อี ถูกใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะหารู้ไหมว่ามันยังมี
เออ
พี อี ถูกกว่าและ พี อี ติดลบถูกไหม
อืมอืมอืม
อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆว่าอย่าติด อย่ายึดติดกับ เอ่อ เชิงปริมาณน่ะเพียงอย่างเดียวหรือว่ามากเกินไป จริงๆแล้วเนี่ยเหตุกับผลเนี่ยมันอยู่คู่กัน มันมีความสำคัญเท่ากัน ใช้คำนี้เลย มันสำคัญเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราทิ้งเชิงคุณภาพไม่ได้เด็ดขาด
อืมอืม
แล้วก็ อย่ามโนว่าเรารู้ดีว่าคุณภาพมันดีอยู่แล้ว
อืมอืม
มันยังไงเราต้องเขาเรียกว่าหาทางพิสูจน์ได้ด้วยตัวเลขครับ ว่ามันดีอย่างที่เราคิดจริงๆครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
อืมอืมจริงๆเมื่อวานเนี่ยผมยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยเพื่อนที่มันแบบทำงานประจำอะนะแล้วตำแหน่งแบบ
ครับ
สูงสูงแต่เป็นในทาง specialist มันเป็นแบบครีเอทีฟอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังคุยว่าเฮ้ยจริงๆอะ มึงมาศึกษาเรื่องหุ้นเนี่ย เรื่องการวิเคราะห์ธุรกิจอะไรเงี้ยถึงสุดท้ายไม่ได้ออกมาทำธุรกิจ แต่ว่าผมว่าไอ้ มุมมอง การวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยมันเอาไปต่อยอด งานประจำได้เหมือนกันนะอย่างเช่นว่า ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสที่จะทำงานเรื่องการบริหารอะไรแบบเรื่องตำแหน่งขึ้นมาแล้วเราเข้าใจภาษาพวกนี้เข้าใจมุมมองพวกนี้ ผมว่ามันก็เป็น โอกาสในการเติบโตในในฝั่งนั้นได้หรือแม้กระทั่งการ
อืม
apply กับธุรกิจตัวเองอันนี้ก็ได้โดยตรงเลย
อืม ใช่จริงเห็น
ในในมุมมองว่าเวลาเราจะเริ่ม เราจะต้องมองอะไรบ้าง บางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันคนละสเกลกันเราเริ่ม เอส เอ็ม อี กับบริษัทเบลเลอร์กับแต่จริงๆมัน มันก็ประยุกต์กันได้เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ จริงๆมันจำเป็นเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับขนาดนะ ถ้ามุมมองพี่นะ คือการวิเคราะห์ธุรกิจก็คือการวิเคราะห์ว่าเราอ่ะ เราวิเคราะห์ธุรกิจเราด้วยซ้ำว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของเราที่เราจะเริ่มก่อตั้งขึ้นเนี่ย มันจะเจ๊งหรือเปล่า
อืม
มันจะ มันจะสามารถ survival หรือว่าสามารถรอดอยู่ใน การแข่งขันที่รุนแรงได้หรือเปล่านะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วว่ามันสำคัญหมดกับทุกสเกลนะ
อืม
กับสำหรับในเรื่องการวิเคราะห์ธุรกิจนะครับ
อืมดังนั้นเนี่ยผมว่ามันได้ประโยชน์หลายอย่างคือ จะลงทุนคือ ถ้าเราอยากจะสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกมีลงทุนมีทำธุรกิจหารายได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็ศึกษาเรื่องพวกนี้มันได้ประโยชน์หลายต่อนะผมว่า
ครับ
อ่าโอเค
อ่ะโอเค
อ่ะฮะ
ก็ประมาณนี้
อ่าโอเคสำหรับในตอนที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ ย้ำชื่อตอนอีกทีงงมานานเข้าใจละนี่เข้าใจแล้วจริงด้วย ประเมินประเมินหุ้นด้วย
<laughs>
พี บี วี นะฮะเออเออเข้าใจแล้วจริงนะ อ่าวันนี้เคลียร์นะครับผมว่าแต่ก่อนที่ไม่เข้าใจเพราะว่าไม่ได้เห็นตัวอย่าง ของธุรกิจชัดๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้เห็น
อืม ครับ
ไอ้ พี่ใช้คำว่า historical
อืม
data ของมันนะว่า P B V สักหุ้นสักตัว เวลาเรามามองเออมันมี มันมี อดีต มีค่าเฉลี่ย มีตอนที่มันเคยสูงสุดต่ำสุดอะไรแบบนี้นะฮะพอ
ใช่
พอเห็นวิธีคิดแบบไล่ไปทีละ step นี้เออเห็นภาพเลยนะครับอ่ะก็ฝากเพื่อนๆว่าถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นก็ อันนี้แนะนำเฉยๆนะก็ก็อาจจะลองแลกเปลี่ยนลองสรุปกันมาดูนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็
อืม
คนอื่นที่มาดูกันต่อด้วยนะครับ
ครับ
อ่าและเช่นเช่นเคยถ้ามีคำถามอะไร มาคอมเมนต์ถามพี่ประภาสได้ มีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ หรือว่าเรียนเข้าใจไม่เข้าใจตรงไหน อยากให้ปรับอะไรตรงไหนเนี่ยอ่ายินดีเลยนะเราเราอยากจะ ปรับอ่าได้ feedback จากคนที่เข้ามาดูนะครับ เราจะได้
ใช่ครับ
ทำคลิปให้มันไอ้นี่ ถูกใจคนมากขึ้นนะฮะ <laughs> อ่าโอเคครับ ก็เป็นตัวแทนเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ ขอขอบคุณพี่ประภาสมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเบิร์ดครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ สวัสดีครับ